ได้ข่าวมาว่า อีกฝั่งหนึ่งเขาก็มีความสุขเนาะลูกหมีว่า บางทีบางคนหน้าตาคนสดใสเนาะแต่ข้างในความทุกข์มันก็อาจจะมหันต์นะ กรรมมันตามชาตินี้แหละค่ะ <laughs> ไม่ช้าก็เร็วอดทนกับนิสัยคนอดทนกับคำโกหกของคน คนอย่างเงี้ยลิ้นไม่มีกระดูกแล้วก็คือโกหกปลิ้นปล้อนหลอกลวงอย่างเงี้ยน่ากลัว พี่ว่าปีนี้จะไม่จบเอาพี่ว่าจะไปจบเอาปี69เอาสิคะ กี่ปีก็สู้ค่ะเพราะว่าหลักฐานเราค่อนข้างพร้อมมากๆเอาจริงๆตอนนี้เราก็ความมั่นใจเรื่องเงินคืนเนี่ยมันค่อนข้างยาก ถ้าไม่ได้คืนก็ติดคุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจ
อ่ะพี่หมีค่ะอัปเดตหน่อย
ค่ะก็คดีเหรอคะก็ตอนนี้นะคะมีทั้งหมด5คดีของพี่ลูกหมีนะคะที่ฟ้องศาลไปก็มีคดีฉ้อโกงนะคะแล้วก็มีคดี
ใช่
ผิดสัญญาเงินกู้นะคะที่ทำเช็คสัญญาไว้กับเรานะคะแล้วก็หมิ่นประมาทเนี่ย3แต่ถ้ารวมกับทนายกุ้งด้วยอ่ะทนายกุ้งเขาก็ฟ้องหมิ่นประมาทไป1ค่ะตอนนี้ก็เป็น6คดีถ้ารวมกับทนายกุ้งนะคะล่าสุดเพิ่งไปขึ้นศาลที่ศาลจังหวัดนนท์มาค่ะก็เป็นคดีหมิ่นประมาทนะคะเราก็เป็นฝ่ายโจทก์นะคะแล้วก็ เหมือนเบิกความนะคะที่เขามาหมิ่นเราว่าเราดูถูกเราเหยียดหยามเรา ในช่องทาง Instagram ของเขาอะค่ะก็เราก็ คุยกับ ได้ สอบสืบสวนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เขาไม่ได้ใช้ทนายประมาณนะคะเขาไม่ได้ใช้ทนายประมาณนะคะ
เราได้ถามเขาไหมคะว่าทำไมเปลี่ยนทนาย
เราก็ไม่ได้ถามนะคะแต่เผอิญทนายกุ้งก็คุยกับทนายตอนจะกลับอะค่ะก็ถามว่าทนายมาจากสำนักมาจากที่บริษัทไหนหรือว่าที่สำนักงานไหนก็เป็นของทนายของอาจารย์ออสเนี่ยค่ะที่ชื่ออาจารย์ออสเนี่ยค่ะก็เป็น
อันนี้เขาจะเปลี่ยนทุกคดีไหมคะหรือว่าเฉพาะคดีหมิ่นประมาท
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าทางจำเลยคงมีทนายเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอบนี้ก็ใช้ของทนายของอาจารย์ออสอะค่ะ
แต่วันนั้นเขาได้มาเองไหมคะ
ใช่ เขาไม่ได้มาค่ะเขาไม่ได้มาค่ะก็ศาลนัดครั้งต่อไปที่จะฟัง คำสั่งศาลนะคะก็ช่วงประมาณวันที่ น่าจะ9 เมษาค่ะช่วง9 เมษาของคดีหมิ่นประมาทอันนี้ค่ะ แต่ว่าในเดือนเมษาเนี่ยพี่ก็มีขึ้นศาลคดีอีกหลายรอบเหมือนกันเพราะคดีมันเยอะค่ะตอนนี้แต่ฉ้อโกงเนี่ยวันที่28 เมษาเนี่ยคดีฉ้อโกงที่จะ สืบพยาน ครั้งที่4เนี่ย28 เมษาแต่มันก็จะมีคดีอีกคดีหนึ่งที่เป็นเจ้าหนี้ที่เขา ติดกันอยู่1 ล้าน 1เนี่ยนะคะคดีนั้นนะเจ้าหนี้ ไปขึ้นศาลที่ศาลแขวงพระนครใต้ก็ศาลประทับตารับฟ้องแล้วเพราะว่าคดีมีมูลค่ะก็คดีของพี่ก็คงคล้ายๆกันอยู่แล้วค่ะคล้ายๆกัน
เราฟ้องเขา6แล้วเขาฟ้องเราเท่าไหร่คะพี่
เขาฟ้องเราเนี่ย เหมือนเขาฟ้องเราที่โรงพักนะคะก็หลายอยู่ค่ะเขาก็ฟ้องเราหลายอยู่หมิ่นประมาทค่ะเป็นหมิ่นประมาทอย่างเดียวค่ะ
แล้วก็พร้อมสู้กับหวังว่าปีนี้จะได้เงินคืนไหมคะพี่ลูกหมี
ค่ะ จริงๆดูท่าทีแล้วเนี่ย เวลาเรานัดแต่ละครั้งของศาลเนี่ยค่อนข้างนัดทีเป็นเดือนครึ่ง2 เดือนเนี่ยพี่ว่าปีนี้จะไม่จบเอาเพราะว่าศาลก็ยุ่งมากทนายฝั่งเราก็งานยุ่งใช่ไหมคะแล้วก็ทนายฝั่งเขาก็งานยุ่งค่ะแต่ละนัดเนี่ยมันค่อนข้างนานก็ใช้ระยะเวลานานพี่ว่าจะไปจบเอาปี69เอาสิคะเพราะว่ามันหลายคดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็พร้อมสู้ถึงปี69เลย
เราพร้อมสู้เต็มที่ค่ะเพราะว่าเรา อยากให้เป็นตัวอย่างของสังคมอ่ะเนาะว่าการที่ใครเอาเงินคนอื่นไปแล้วก็บิดเบือนประเด็นน่ะ ก็มันก็ต้องแบบดูซิว่าศาลท่านจะตัดสินอย่างไรนะคะเพราะว่าแล้วก็อยากจะเตือนภัยสังคมว่าทุกคนก็อย่ามีเงินไว้ก็อย่าไปให้ใครยืมอย่าไปลงทุนกับใครนะคะใครมาพูดก็คืออย่าไปไว้ใจคนหน้าตาดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยพี่ลูกหมีว่าเงินทองสมัยนี้หายากเนอะเศรษฐกิจก็ไม่ดีก็ให้ระมัดระวังกันไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระหว่างทางเขาได้มีแบบติดต่ออะไรมาบ้างไหมคะ
ระหว่างทางก็ไม่ได้มีติดต่อนะคะไม่มีติดต่อค่ะใช่
ก็คือพี่ลูกหมีก็ยืนยันว่าจะสู้แบบจะกี่ปีก็สู้
ก็กี่ปีก็สู้ค่ะเพราะว่าหลักฐานเราค่อนข้างพร้อมมากๆนะคะแล้วก็ความเป็นจริงเนี่ยเขาไม่ได้มาโทรหาเราเพื่อจะมายืมเงินหรือว่าจะมาชวน มาให้เราปล่อยกู้การที่เขาโทรมาทุกครั้งเนี่ยเขาคือชวนเราลงทุนไงมันก็เป็นเรื่องความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นเราก็พูดตามความจริงเนาะแล้วก็หลักฐานก็เพียบพร้อมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเจ้าหนี้ท่านอื่นๆที่ส่งเอกสารให้เราค่อนข้างเยอะแล้วจริงๆเลยก็ ตามนั้นนะคะตามที่ ประชาชนก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วแหละว่ามันเป็นยังไงค่ะก็รอให้ศาลท่านตัดสินอีกทีนึงเพราะว่าคดีของคุณอ้อมอ่ะล้านหนึ่งอ่ะศาลรับฟ้องแล้วเราก็รู้สึกชื่นใจนะคะไม่ได้กังวลใจใดๆค่ะ
แต่คือมั่นใจว่ายังไงก็ได้เงินคืนแน่นอน
คือเอาจริงๆตอนนี้เราก็ความมั่นใจเรื่องเงินคืนเนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะว่าจริงๆเงิน2 ล้านเนี่ยมันก็สำหรับ ที่มาที่ไปของครอบครัวเขาลูกหมีว่ามันไม่ได้เยอะเนาะแต่ว่าการที่ไม่คืนอ่ะเราไม่รู้มีตื้นลึกหนาบางเรื่องใดที่ไม่ยอมคืนเราก็คิดว่าใจเราก็ มันเหมือน 50-50 อะ ถ้าไม่ได้คืนก็ติดคุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินใจแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่ที่เริ่มคดีมาจนมาถึงตอนนี้มันกี่เดือนแล้วคะพี่ลูกหมีที่
ค่ะ
กี่ปีแล้ว
คดีมันยังไม่ได้จบสักที
จริงๆเริ่มเรื่องเลยเนี่ย1 มกราปี 67เนี่ยเช็คเด้ง แต่เริ่มที่เราไปแจ้งความเนาะ4 เมษา ที่เราแถลงข่าวเตือนภัยสังคมเนี่ยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ13 มิถุนาก็นั่นแหละค่ะเรื่องก็ต้องบอกว่าปีกว่ามาแล้วหนึ่งปีมาแล้วว่าใช่เราก็ทุกข์ใจนะเพราะว่าเวลาเราจะใช้เงินน่ะเราก็จะเหมือนคนเราก็เงินไม่ได้เยอะอะแล้วพอเราจะใช้เงินน่ะเราก็มีความเครียดมีความกังวลอารมณ์เราก็สวิงเหมือนกันเพราะว่า ทำงานกว่าจะได้อะกว่าจะสอนเดินแบบได้เมษาเนี่ยเปิดคอร์สเดินแบบนะคะ 19-20 เปิดคอร์สเดินแบบสอนบุคลิกภาพนักเรียนก็ยังไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาเงินนะคะเก็บเงินใหม่
แต่เหมือนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะใช้ชีวิตปกติเลยนะ
เออพอเราเห็นชีวิตเขาเป็นความสุขอะ
ใช่ ก็ เห็นได้ข่าวมาว่า อีกฝั่งหนึ่งเขาก็มีความสุขเนาะแบบหน้าตาสดชื่นลันลาแต่แบบ จิตใจเราหรือว่าอย่างลิลลี่เขาก็เครียดมากนะคะเงินลิลลี่ก็เหลือน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เงินของลิลลี่เองเงินของลูกหมีเองเงินของอ้อมเองเงินของเจ้าอื่นๆเงินเราที่แบบไปลงทุนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาทำแบบเนี้ยมันก็ควรที่จะได้รับผล ใดๆเกิดขึ้นกับตัวเขาเช่นกันนะคะ
แล้วนะตอนนี้มีลูกหนี้เพิ่มแบบมาให้ข้อมูลเราเพิ่มไหมคะ
ก็มีลูกหนี้เจ้าหนึ่งนะคะก็ยอดหลายล้านนะคะเขาก็โทรมาตั้งแต่ปีใหม่อะนะคะเขาก็เหมือนแจ้งมาว่าเขาก็ไม่ได้รับสัญญาว่าจะคืนเงินช่วงมกราอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้คืนใช่
แต่เขาก็ยังติดต่อกันได้ตลอด
ทางลูกหนี้เจ้าหนี้อื่นๆติดต่อลูกหมีเรื่อยๆค่ะเมื่อวานก็มีคนทักมาว่าคดีพี่ลูกหมีเป็นยังไงได้เงินคืนบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ทุกคนก็ทุกข์ใจอะค่ะใช่ก็ทำเขาเรียกอะไรอะทำบาปทำกรรมบนความทุกข์ของคนอื่นเนาะ
แต่เขาทำบุญนะคะเขาเข้าวัดทำบุญ
ทำบุญฉ่ำ
อ๋อเหรอคะไม่ได้ดูเลยค่ะไม่ได้เห็นเลย
โซเชียลเขาคือไปทำบุญตลอด
อ๋อดีค่ะก็คือการทำบุญก็ส่วนทำบุญเนาะเป็นหนี้ก็ส่วนเป็นหนี้ทำธุรกิจ ขาดทุนเจ๊งอะไรก็ต้องรับผิดชอบอะค่ะแล้วก็ลูกหมีว่า บางทีบางคนหน้าตาคนสดใสเนาะแต่ข้างในความทุกข์มันก็อาจจะมหันต์นะก็เดี๋ยวดูกรรมมันตามชาตินี้แหละค่ะ <laughs> ไม่ช้าก็เร็ว
กังวลไหมคะพี่ลูกหมีกับคำว่าชวนลงทุน
ค่ะ
หลังจากนี้ถ้ามีคนมาชวนลงทุนแบบอะไรอย่างนี้อีกเรา
เข็ดเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ถ้าใครชวนลงทุนอีกก็เข็ดไม่กล้าที่จะลงทุนแล้วเงินเราก็ไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็ตอนนี้ก็ไลฟ์ TikTok ช่องลูกหมีรัศมีขายเสื้อขายสบู่เปิดคอร์สเดินแบบของเราไปนะคะเราก็ต้องแยกว่าเราความทุกข์ของเราส่วนความทุกข์เราก็ทำงานก็ส่วนทำงานนะคะใช่
อย่างลูกหนี้เราก็ล่าสุดก็คือเหมือนไล่ฟ้องหลายๆท่านอยู่มีโอกาสเห็นไหมคะ
เห็นลูกหนี้ก็ไปฟ้องหลายๆท่านอยู่หลายคดีอยู่อะค่ะใช่อือฮึก็ตามนั้น ค่ะ
ล่าสุดเขาก็แบบเหมือนแบบเชื่อมจิตเขาบอกแล้วอะไรอย่างงี้
ก็เราก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าคืออะไรค่ะใช่อือฮึใช่
แต่เราก็ได้เห็นข่าวบ้างใช่ไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็
เห็นข่าวค่ะ
มีข่าว
ส่วนใหญ่ก็จะมีFC หรือคนที่ให้คอยให้กำลังใจเนี่ยก็มา
ก็ส่งให้ดู
ส่งให้ดู อย่างวันนี้อยู่พารากอนมาแถลงข่าว Bangkok Boy อ่ะเราก็เดินห้างไปแบงก์อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในแบงก์คนก็เดินมาทักบอกว่าเป็นผู้ปกครองนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เล่าเรื่องต่างๆให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยอะฮะเราก็แบบโอ้โฮทุกคนก็มาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดินไปไหนคนก็จะมาคอยให้กำลังใจเราก็รู้สึกว่าเออมีรอยยิ้มขึ้นหน่อยก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆเพราะลูกหมีได้รับจริงๆเพราะทุกคนแบบสงสัยแล้วก็งงทำไมไม่ได้เงินสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็รวยมากเลยนะ
อืมก็ประมาณนั้น <chuckles> คนรวยอะไรจ๊ะไม่ใช้หนี้ <chuckles>
กระแสเพลงเราเป็นยังไงบ้างคะที่ทำออกมา
กระแสเพลงก็ไปเรื่อยๆค่ะนะจ๊ะนะจ๊ะก็กำลังเตรียมทำเพลงอื่นต่อไปเพลงต่อไปค่ะใช่ <chuckles>
เพลงที่สอง ก็คือต่อยอดจากเพลงนะจ๊ะนะจ๊ะ
ต่อยอดต่อเพลงค่ะ <chuckles>
แต่งเรียบร้อยหรือยังคะพี่
แต่งเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังเริ่มแบบเข้าห้องอัดซ้อมอยู่อะไรอย่างเงี้ยอะฮะ
แต่งเองไหมคะ
ไม่ค่ะอะฮะก็มี
แต่แค่อยากได้แบบไหนก็บอก
อยากได้แบบไหนก็บอกเขาไปเพลงเหมือนเราทำก็เพื่อแบบให้เพลงสนุกๆเป็น viral อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่เราไม่ได้ทำเพื่อทวงหนี้ใครใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะเป็นเพลงให้กำลังใจเติมฝัน <chuckles>
หลายคนก็ชอบไปโยงไงว่าแบบเหมือนเราทำมาทวงหนี้เขา
ค่ะ อ๋อไม่คือวันไหนก็ทวงก็คือทวงเติมฝันก็คือเติมฝัน
อะไรอย่าง
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
อย่างพี่โยอะค่ะเขาก็บอกว่าเขาก็แบบสงสารพี่ลูกหมีมาก
ขอบคุณค่ะ ค่ะ อาใช่ก็คือโยก็ตีกอล์ฟด้วยกันตลอดนะคะโยเขาก็แบบแหมเจอเราตั้งแต่เด็กแล้วก็ทำงานด้วยกันตั้งแต่เด็กเขาก็เห็นว่าเราทำงานทำมาหากินจริงๆคือแบบด้วยน้ำพักน้ำแรงอะแล้วอยู่ดีเงิน2 ล้านมันหายไปอะโยเขาก็แบบ ให้กำลังใจตลอดก็ชวนไปตีกอล์ฟชวนไปทำนู่นทำนี่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าพี่ลูกหมีแบบอดทนแล้วก็อดทนเก่งมาก
ใช่ค่ะในเรื่องเนี้ยคืออดทนมากๆเพราะว่าคือก็บอกแล้วเรื่องราวมาตั้งแต่มกราเนาะปี67อดทนกับนิสัยคนอดทนกับคำโกหกของคนคำปฏิเสธเลื่อนที่จะจ่ายเงินแบบคืออดทนตลอดเช็คเนี่ยมันเยอะมากเป็นเช็คแบบหลายใบมากๆอะแล้วเราการที่เรารอเงินน่ะค่ะแล้วพอวันที่จะได้เงินน่ะก็บอกว่าเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์มาส่งเช็คแล้วเช็คกำลังเข้าอะไรนู่นนี่อ้างไปเรื่อยอะ แล้วอย่างเงี้ยมันเป็นเกือบ10รอบอะ มันเครียดนะคะกับคำโกหกของคนเนี่ยคนอย่างเงี้ยลิ้นไม่มีกระดูกแล้วก็คือโกหกปลิ้นปล้อนหลอกลวงอย่างเงี้ยน่ากลัวอย่างเงี้ยค่ะอยากให้สังคมระมัดระวังจริงๆค่ะ
พี่ลูกหมีคิดว่าเป็นเวรกรรมไหมคะ
เป็นเวรกรรมแน่นอนค่ะลูกหมีก็รับใช้กรรมอยู่นะคะกับเรื่องแบบนี้แต่ว่าเราก็ยังมุ่งหน้าทำความดีต่อไปแล้วก็เราก็คิดว่าเราก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะเรื่องนี้ก็คือส่วนเรื่องนี้ส่วนใหญ่ส่วนเรื่องอื่นก็ทำงานต่อไปทำความดีต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะสู้ค่ะ
กลัว กลัวไหมคะว่าเวรกรรมนี้มันจะตามไปถึงชาติหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาให้มันจบที่ชาตินี้อะค่ะ <chuckles> ขออย่าตามไปเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ